กุหลาบมันก็จะเป็นเป็นหมู่บ้านที่เขาสร้างมาก็ขายเนี่ยเป็นหมู่บ้านหมู่บ้าน
เอ่อ
Lost Garden
วันนี้ได้มา พนมเปญเนี่ย
ตรงนี้ ไร่หนึ่งประมาณสักห้าสิบล้านได้ไหม
ไม่ เกินว่า ตารางเมตรละสามพันเหรียญสี่พันเหรียญ
ตารางเมตรสามพัน สามพัน สามพัน สามพันคูณพันหก สามสี่สิบสอง
สามพัน
สามพันดอลลาร์
ใช่ครับ ไอ้ ตรง ตรงข้ามกับสำนักนายกสามพันแปด
อ๋อตรงตรงข้ามอะนะนั่นคือสามพันแปดเท่ากับว่า
ก็อันนี้ก็แปลว่าสูงกว่า
สามถึงสี่พันนี่คือคนว่าจะขาย แต่ตกลงกันซื้อเท่าไหร่ยังไม่รู้
ใช่ มีแต่มีแต่มีแต่ข่าวแววแววมา
อืม อื
แต่ยังไม่
ม
เคยคุยกัน